สวัสดีครับแฟนๆ BMW Car Magazine Thailand นะครับก็วันนี้ผมก็มาอยู่กันที่งานเปิดตัว BMW iX3 นะครับแล้วก็ BMW iX นะครับ ตอนนี้ตรงหน้าผมเนี่ย เป็นเจ้าตัว BMW iX นะครับ ตอนนี้เรามองบรรยากาศรอบนอกกันไปก่อนแล้วกัน นี่ฮะ ให้ดูช่วงท้ายก่อนแล้วกันไม่มีใครดู ลึกมากครับ ลึกถึงขั้นนี้แบบสามารถแบบ เก็บของได้ นอนได้เลยอะถ้าใครตัวที่แบบสูงไม่เกินสัก ถ้าพับเบาะนะสัก100คนสูงสัก160อะนอนได้ สบายๆ ส่วนล้อก็ดีไซน์สวยงามมาก มันมีบูลิงระบุด้วยนะว่าเป็นรถไฟฟ้า 100% ตัวผมจะไม่พูดถึงเรื่องของสเปคของตัวรถก่อนนะครับเราอยากจะให้ดูดีไซน์ของตัวรถก่อน นี่คือรถไฟฟ้า 100% แบบดีไซน์แบบ กว้างครับมันจะก้ำกึ่งอยู่ระหว่าง X7 นะครับ X7 เพราะว่าท้าย X7 กับ X6 อะครับความก้ำกึ่งของตัวท้ายรถ ลองดูในตัวรถ แผงคอนโซลข้างๆนะครับประตู วัสดุที่ใช้ทำเนี่ยไม่ต้องพูดถึง สบายมือมากครับ ตรงนี้น่าจะเป็นการเซตของซีทได้ครับว่าเราเป็นคนนั่งคนที่อะไรไม่ทราบว่าจะมองเห็นหรือเปล่านะมันจะมีเซต1 2ครับลำโพงนะครับ จาก Bowers Wilkins ส่วนคอนโซลกลาง เราจะเห็นว่าตรงช่วงนี้มันจะไม่มีอะไรขวางกั้นอีกแล้วเนื่องจากมันจะไม่มีเพลาเกียร์ละ ต่างกับรถที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปปกติ ไฟดายยังคงอยู่นะครับ สามารถควบคุมได้จากจุดเดียวเช่นเดิม ด้านล่างก็จะมีจุดชาร์จ USB Type C นะครับแล้วก็มี จุดวางแก้วน้ำ ครับส่วนหน้าจอ display ค่อนข้างใหญ่ใหญ่ถึงขนาดที่แบบใหญ่มาก ลากยาวตั้งแต่นู่นมาเลยนะครับ ส่วนตัว พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นรูปแบบหกเหลี่ยมนะครับ เพื่อรองรับในอนาคตในระบบของอัตโนมัตินะครับ การขับขี่แบบอัตโนมัติก็จะทราบดีว่า พวงมาลัยของเราเนี่ยตอนนี้อยู่ใน ทิศทางไหนนะครับ ครับนี่ก็เป็นส่วนภายใน นี่ก็จะเป็นด้านบนนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ ไฟ แล้วก็ปุ่ม SOS นะครับ ของทาง BMW ต่อด้วย หลังคาครับ ตรงนี้เนี่ย เท่าที่ทราบมานะครับ คือเราสามารถปรับ กดสวิตช์ปรับเพื่อตัดแสงได้นะครับ เราจะให้มันมองเห็นใสภายนอกก็ได้ หรือเราจะปิดให้มันทึบก็ได้นะครับ โดยกดผ่านสวิตช์เพียงเท่านั้นครับ เอาล่ะ ตอนนี้สามารถดูตรง paddle คนขับด้านหน้าได้แล้ว cockpit คนขับนะครับ ตัวพวงมาลัยอย่างที่บอกก็คือเป็นหกเหลี่ยมนะครับ เพื่อรองรับในการขี่แบบระบบอัตโนมัติในอนาคตทำให้เราสามารถรู้ได้นะครับ ว่าพวงมาลัยของเราอยู่ทิศทางใดนะครับ ส่วนไอจอสกรีนตรงนี้ที่เห็นเนี่ยขนาดก็ใหญ่มาก มองเห็นชัดจากที่นั่งคนขับแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญคือ มันจะโค้งรับกับตัวคอนโซลรถด้วย ครับ ตรงนี้ก็ easy use friendly use มาก สามารถเลื่อนได้ เลือกได้เลยนะครับ ซ้ายขวา แยกกันอย่างชัดเจน ในส่วนตัวเมนูเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปเจาะลึกกันทีหลังนะครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ ตัวโครงรถเนาะมันเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมดเลย เพื่อน้ำหนักที่เบาแข็งแรง มาให้ดูที่นั่งโซนเบาะหลังกันบ้างนะครับ อย่างเช่นเคยอย่างที่บอกมันจะไม่มีคอนโซลกลางนี้ขวางอีกแล้ว ที่นั่งก็จะดูกว้างขึ้นนะครับ ที่สำคัญคือช่องแอร์จะอยู่ตรงช่วงนี้นะครับ เราสามารถปรับเลือกได้เอง ก็สามารถปรับช่องแอร์แยกซ้ายขวาได้เหมือนเดิมนะครับ ที่นั่งหลังก็โอเคเหมือนเดิม เนี่ยตรงนี้ USB Type C แน่นอนสำหรับชาร์จ ครับ ตรงนี้ก็จะมีช่องแอร์อยู่ตรงเสา B อยู่ด้วยนะครับ มีช่องแอร์ที่สำคัญคือก็ยังมี ตัวลำโพงนะครับ Bowers Wilkins อยู่ด้วย จุดที่ไม่พูดถึงไม่ได้อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือด้วยความที่เป็นรถไฟฟ้าเนาะ BMW iX คันนี้เนี่ย มีระบบชาร์จ มีชาร์จได้ทั้งสองหัวเลยนะครับ ทั้ง AC และ DC แน่นอนที่สุดครับ ปลั๊กไฟทางบ้านถ้าเป็น wall box ของเราเนี่ย มักจะเป็นปลั๊กไฟ AC แต่ถ้าเราไปสถานีที่เป็นสถานีชาร์จนะครับ ที่เป็น fast charge นะครับ เราสามารถใส่หัว DC เข้าไปได้ ซึ่งทำให้การชาร์จรถเนี่ยเร็วขึ้นมากนะครับ อย่างน้อยใช้เวลาประมาณแค่ 40 นาทีจาก 0 ถึง 80% เนี่ย ก็จะทำให้รถของคุณวิ่งได้ไกล มากเลยนะครับ ผมบอกให้ประมาณแบบ 80% เนี่ยก็สำหรับคันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่ แต่ว่า range ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 680 กิโล ก็คิดว่าน่าจะอยู่ได้ที่ประมาณ 500 กว่ากิโลเลยทีเดียวแหละ ชาร์จครั้งหนึ่งวิ่งได้ 500 กิโล มาดูเรื่องของสถานะการชาร์จนะครับ ไฟสีเหลืองนะครับ ก็คือรอการชาร์จตามที่ได้ตั้งเวลานะครับ สีฟ้าเนี่ยก็คือเราตั้งเวลาไว้แล้วก็กำลังรอเวลาที่จะชาร์จนะครับ สีฟ้ากับพริบเนี่ยก็คือการชาร์จปกติ สีเขียวคือชาร์จเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนสีแดงเนี่ยครับก็คืออาจจะ มีปัญหาหรือการชาร์จของเราเนี่ย fault นะครับ ก็ ไม่ต้องตกใจอะไรมากตรงจุดนี้ ดึงปลั๊กทำตาม process ในการชาร์จใหม่ แล้วมันก็จะกลับมาชาร์จได้ปกติเหมือนเดิม ตรงนี้ไฟตอนนี้เป็นสถานะเป็นไฟสีขาว นะครับ ก็ประมาณนั้นครับ
สำหรับเจ้า BMW iX xDrive 50 Sport เนี่ยครับ ราคาจำหน่ายก็อยู่ที่ 5,999,000 บาทนะครับ มาพร้อมกับแพ็กเกจบำรุง BSI Standard นานถึง 4 ปีโดยที่เขาไม่จำกัดระยะทางเลย ซึ่งตัวรถเนี่ยให้พละกำลังสูงสุดนะครับ 385 กิโลวัตต์ 523 แรงม้า และมาพร้อมกับระบบ BMW eDrive ใน Generation ที่ 5 นะครับ มีแรงบิดสูงสุดถึง 765 นิวตันเมตร สามารถทำความเร็วจาก 0 ถึง 100 ได้ในเวลา 4.6 วินาที และนี่ก็คือ Mini Review นะครับของเจ้า BMW iX ส่วนใครอยากทราบรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถกดเข้าไปที่เว็บไซต์ www.bmwcarmag.com นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ